ครับวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการแก้ไขปัญหาดูแลปั๊มน้ำอัตโนมัติลูก้านะครับผมว่าเบื้องต้นทำกันยังไงบ้างครับมาดูสาธิตกันครับลูกค้าถามเข้ามาบ่อยมากกรณีติดตั้งปั๊มเสร็จแล้วปั๊มตัดต่อทำงานบ่อยๆนะครับ เราจะแก้ไขยังไงหรือใช้งานนานแล้วปั๊มตัดต่อสวิตช์ตัดต่อบ่อยๆก็เปิดน้ำแล้วดังติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะครับ นั่นก็เรามาดูวิธีการแก้ไขกันครับเบื้องต้นกรณีปั๊มที่ใช้งานนานแล้วนะครับ เราสมควรที่ 6 เดือนหนึ่งเราจะต้องปล่อยน้ำที่มันอยู่ในถังแรงดันคงค้างเนี่ยเทออกมาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ปิดบอลวาล์วทางน้ำเข้านะครับ พอปิดบอลวาล์วทางน้ำเข้าเสร็จปุ๊บ เราใช้ประแจหรือใช้มือบิดตัวนี้นะครับน็อตที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ หมุนคลายออกเพื่อลดแรงดันในปั๊มนะครับ ให้ทั้งน้ำทั้งลมออกมาไม่ต้องปล่อยออกเลยนะครับเปิดให้มัน เล็กน้อยเพื่อให้มันทั้งน้ำทั้งลมออกมาเพื่อลดแรงดันมันฮะเราไม่ safety เพื่อจะได้ไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับ พอจากนั้นเราก็ปิดกลับไปได้ปกติหรือจะเปิดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ เราทำการนะครับหมุนถังใบนี้นะครับ หมุนออกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา สัก6 เดือนทำสักครั้งหนึ่งก็ได้ปีนึงทำสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับกรณีปั๊มอัตโนมัติพวกนี้น้ำมันจะเข้าไปสะสมอยู่ในตัวแท้งลมตัวนี้นะครับพอเราหมุนออกมาแล้วเราเทน้ำทิ้งนะครับน้ำจะไหลออกมาทางนี้ถ้ามีเยอะ ก็มีโอกาสที่ว่าลูกยางข้างในจะรั่วนะเพราะข้างในมียางอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่กรณีมีไม่เยอะมากเราพอเราเทน้ำทิ้งตัวนี้เราสามารถไปอัดลมได้นะครับ เพิ่มแรงดันในลูกยางข้างในนะครับเติมลมที่20 ปอนด์นะครับตัวนี้ เติมลมอะไรเหรอครับเติมลมตัวนี้สามารถเติมพวกปั๊มน้ำมันที่เราไปเติมลมรถยนต์เนี่ยสามารถกดเติมได้เลยนะครับ20 ปอนด์นะครับหลังจากเติมเสร็จแล้วเรามาหมุนกลับเข้าไปนะครับ พอหลังจากที่หมุนกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำงานปิดน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ ที่เราปล่อยเอาไว้เมื่อตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดน้ำเข้า แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วลองใช้งานดู แต่ส่วนใหญ่จะหายนะครับแต่ถ้ากรณี ยังไม่หาย หรือเป็นปั๊มใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับตัวถังนี้นะครับ ยังดังเปิดน้ำแล้วดังติ๊กตักติ๊กตักตัดตลอดเวลาเนี่ยเรามาดูที่สวิตช์นะครับการปรับตั้งสวิตช์กันนะครับว่าเราจะต้องปรับตั้งค่ายังไง เนื่องจากว่าเราใช้น้ำเนี่ยการใช้งานแต่ละบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราก็มาทำการปรับตั้งสวิตช์กันก่อนอื่นเราเปิดฝาสวิตช์แรงดันนี้ออกนะครับ เรามาดูน็อตด้านบนนี้นะครับ มันจะมีน็อตตัวปรับตั้งสวิตช์นะครับ เราทำไขควงนะครับ ใส่เข้าไปแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับอย่างกรณีหมุนยังไงหมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างกรณีปลายไขควงอยู่ที่เลข3นะครับเราก็หมุนทวนไป1/4ก็คือหมุนกลับไปที่เลข11นะครับก็คือ1/4ก็หมุนทวนเข็มทวนเข็มนะครับกรณีตัดต่อบ่อยๆแล้วก็หมุนไปปุ๊บ พอเสร็จแล้วเราก็ไปดึงปลั๊กออกแล้วเสียบปลั๊กใหม่อีกทีนะครับหลังจากนั้นก็เปิดน้ำแล้วลองใช้ดูว่าหายไหมถ้ากรณียังไม่หายอีกเราก็มาปรับที่ตัวเดิมนะครับหมุน ออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ1/4รอบนะครับ อย่างสมมุติอยู่ที่เลขเที่ยงเราก็หมุนถอยหลังไปเสร็จ1/4รอบก็หมุนไปที่เลข8นะครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาค่อยๆหมุนแล้วก็เข้าไปหมุนแต่ละครั้งเราต้องไปเปิดปิดน้ำก่อนนะครับเพื่อ reset มันนะครับ ว่าหายไหมไม่ใช่ไปหมุนเป็นรอบๆไม่ได้นะครับเราต้องค่อยๆปรับนะครับพวกสวิตช์พวกนี้ค่ามันละเอียดอ่อนนะครับ หลังจากเราตั้งค่าตัวนี้เสร็จแล้วเปิดน้ำ ปิดแล้วมันตัดปกติมันไม่มีเสียงดังติ๊ดตัดติ๊ดตัดรบกวนเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ทำการปิดฝาแล้วใช้งานได้ตามปกติครับผม